สาม สี่ ฝากร้านเหน่งซุปเปอร์ด้วยนะคะ
สวัสดีนะครับ วันนี้พบกับผมนะครับเหน่งนะครับ เจ้าเก่าเจ้าประจำนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่สาขาไร่ขิงนะครับ วันนี้ก็จับรางวัลนะครับ มีทั้งหมดนะครับ หลายรางวัลเลยนะครับ หลายรางวัลทั้งหมดนะครับ ก็มีพัดลม 4 รางวัลหม้อหุงข้าว 4 รางวัล กระติกน้ำร้อน 4 รางวัล เครื่องบดไฟฟ้า 4 รางวัลนะครับหม้อหุงต้ม 20 รางวัลเลยนะครับกาต้มน้ำไฟฟ้า 20 รางวัลหม้อไฟฟ้าอเนกประสงค์ 20 รางวัลนะครับ ก็ เทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กับเหน่งซุปเปอร์นะครับ วันนี้ลูกค้าก็ส่งกันมาล้นหลามเลยนะครับ ในนี้เป็นคูปองนะครับ เราก็จะขอเรียนเชิญลูกค้านะครับมาร่วมจับฉลากกับเรานะครับ เดี๋ยวเชิญลูกค้าหน่อยนะ ขออนุญาตเป็นพัดลม4รางวัลก่อนนะครับ น้องๆเตรียมตัวโปรยนะครับ นับพร้อมกันนะ3 2 1หยิบนะครับ ครับ4รางวัลพัดลม4ตัวจ้า3 2 1โปรยเลยครับโปรยเลย4ใบจ้า4ใบครับถ้าเกินก็ดึงออกเองเลยครับ ขออนุญาตนะครับถ้าเป็นชื่อเล่นขออนุญาตเอาจับใหม่นะครับ4รางวัลจ้า ครับขอบคุณนะครับมีของสมนาคุณให้ลูกค้าหน่อยนะครับ อาทิตย์หนึ่งจ้าของสมนาคุณมาด้วยจ้า คุณสุธีนะครับ ปัญญาพิพัฒน์กุลนะครับ อยู่ยายชาเนี่ยครับพัดลมตัวแรกนะครับ คุณสมบัตินะครับ วง ประชารัฐนะครับส่วน12ครับ คุณพัชราพรนะครับ สีหอมกลิ่นนะครับตำบลไร่ขิงนะครับพัดลมตัวที่3ครับ ต่อไปคุณ ทาวันรัตน์นะครับโชติมณี วิชุกรนะครับ อยู่ยายชา14นะครับตำบลยายชานี่เองนะครับก็ ผ่านไปแล้วนะครับกับพัดลมนะครับในช่วงแรก4ตัวนะครับ4ตัวนะครับเดี๋ยวยังไงก็พบกับช่วงถัดไปจากผมนะครับเหน่งซุปเปอร์เจ้าเก่าเจ้าประจำนะครับสวัสดีครับ พบกับช่วงที่2นะครับช่วงที่2เราขอเป็นหม้อหุงต้ม20รางวัลนะครับ20รางวัลนะครับ ขอเชิญนะครับ รองผู้จัดการ นะครับสาขาไร่ขิงมาร่วมจับรางวัลกับเรา20รางวัลนะครับหม้อหุงต้มครับ20รางวัลเชิญครับเชิญ ชื่ออะไรครับ
สวัสดีครับ ชื่อธินกรเฟื่องขจรนะครับ ชื่อเล่นชื่อเมธนะครับ เป็นรองอยู่ไร่ขิงครับ
ครับ เจอกันได้ทุกวันนะครับอยู่วันไหนเอ่ย
วัน
อ๋อวันพระวันพระอ๋ออยู่วันพระโอเค นะครับวันพระนะ หรือจะหยุดเป็นแบบแรม15ค่ำอะไรอย่างนี้เอาไหม
ไม่เป็นไรครับ
อ๋อไม่เอานะ
ครับ
มีเมียยังครับ
ไม่มีครับ มีแค่แฟนครับ
อ๋อโสดนะครับโสดนะครับ โสดแล้วซิงไหมครับ เอาตอบไม่ได้นะครับไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวโดนเมียตีครับผม นะครับก็ ทั้งหมด20รางวัลนะครับเดี๋ยวน้องๆโปรยนะครับทีมงานโปรยแล้วนับพร้อมกันนะครับพอโปรยปุ๊บคุณธินกรก็หยิบมาเลยนะครับ ทั้งหมด20ใบแล้วนับโชว์เลยนะครับ คุณธินกรนับโชว์เลย1 2เราตอนหยิบเสร็จ3 4แล้วผมเป็นคนอ่านรายชื่อนะครับเพราะว่าคุณธินกรอาจจะไม่ได้เก่งด้านประวัติศาสตร์นะครับ ผมพอจะแกะลายมือออกนะครับนะฮะแต่บางท่านก็ไม่ไหวนะครับไม่ไหวจริงก็ ยอมรับนะครับโอเค นะครับพร้อมกันครับเชิญครับเจ้าหน้าที่น้องๆเชิญจ้า3 2 1 20ใบคุณธินกร ส่งมาเลยจ้าโยนโปรยมาเลยลูกอ้าวโกยทิ้งทำไมล่ะครับ สูงหน่อยลูกสูงหน่อย สูงนิดหนึ่งพอแล้วอ่ะ พอก่อนไหมพอก่อนไหมนับก่อนนับก่อนอ่ะนับเลยนับทีละใบอ่ะ มาครับเจ้าหน้าที่เชิญจ้า อันนี้เป็นชื่อเล่นนะครับขออนุญาตเอาออกก่อนนะครับชื่อเล่นใช้ไม่ได้นะจ๊ะ
สอง
1ครับอันนี้ต้องเริ่ม1เลยจ้า1ถือไว้ก่อนนะครับ
สอง
2
สาม
3
สี่
4ที่ตรงนู้น
ห้า
5 6อันนี้ไม่ได้นะครับอันนี้ขออนุญาตสละสิทธิ์ไม่มีเป็นชื่อเล่นครับนามสกุลไม่มี อันนี้ก็ต้องเป็น6สิ6เชิญครับผม
เจ็ด
7 8 9 10
11
อันนี้ไม่ได้ครับอันนี้เป็นชื่อเล่นครับอันนี้ขอ
10
10 11 2 13 14 15 16อันนี้ไม่ได้จ้าอันนี้เป็นชื่อเล่น16ใหม่จ้า6สีขาวบ้างก็ได้ครับสีขาวบ้างก็ได้ 7 18อันนี้ก็เป็นชื่อเล่นเหมือนกัน อันนี้ไม่ได้จ้า สีขาวนี้ไม่ได้8 19 20อันนี้เป็นชื่อเล่นเหมือนกันจ้าไม่ได้จ้าชื่อเล่นเยอะจัง ทำไม แต่เป็นชื่อเล่นเราไม่ให้นะครับบางทีอย่างคุณใส่มาคุณนุชอย่างเงี้ยนามสกุลก็ไม่ลงคุณแจ็คอย่างเงี้ยบัตรประชาชนก็ไม่ลงเราจะรู้ได้ไงครับว่าใช่ตัวจริงหรือเปล่าหรือ คุณหนึ่งอย่างเงี้ย ไม่มีอะไรเลยนอกจากคุณหนึ่ง นะครับบางท่านใส่เบอร์โทรไม่ครบเราก็ไม่สามารถที่จะติดต่อได้นะครับก็เดี๋ยวผมจะอ่านรายชื่อให้ฟังนะครับ นะครับรายชื่อผู้โชคดีนะครับ คุณธิดารัตน์ ทิพเนตรนะครับ โอ้วันนี้อยู่ไกลนะครับ อรุณอมรินทร์นะครับ บางกอกใหญ่ครับคนแรกนะครับ คุณสมจิตสิงห์โสมนะครับอยู่ไร่ขิงนะครับหมู่2นะครับ ทองกาบนะครับคุณทองกาบ วันนุเสนนะครับอยู่ ตำบลไร่ขิงครับบริษัทล้อสิรินะครับ คุณณัฐพงศ์ สมแต้มนะครับตำบลไร่ขิงครับ คุณ อรไทยศรีทวี
ศรีทวีกา
ศรีทวีกาอยู่ไร่ขิงนะครับ กี่คนแล้วครับเนี่ย
สี่คนแล้วค่ะห้าคนห้าคน
คนที่ 5 คนคนที่6ครับคุณยิม อันนี้ชื่อจริงนะครับคุณยิมแล้วก็
อะไรอะ หลันทาลมเหรอ
หลันทาลมอยู่สัมพานนะครับ ต่อไปคุณ พุทธิสวรรค์นะครับ ปกชื่อนะครับ ปลาชื่อ นะตำบลไร่ขิงนะครับ ต่อไปเด็กชาย เป็นเด็กชายด้วยนะครับเด็กชาย ศิรทิพย์นะครับ ชวนานนท์นะครับศิวรัตน์8นะครับ คุณเดือนแจ่ม วรรณโกนะครับหมู่บ้านอารี2อ้อมน้อยนะครับ คุณสุวัชชัย บัวโวยนะครับ นะอยู่ยายชานะครับ ต่อไปก็เป็นคุณ สุชาดานะครับอาริสุมนะครับ ท่าตลาดนะครับ พัทลมีแซ่ลิมนะครับไร่ขิงครับ คุณเกรียงนะครับทับทิมหอมนะครับไร่ขิงครับ คุณจันทิมา จันทพันธ์ไร่ขิงครับโอ้คนไร่ขิงทั้งนั้นเลย นะครับ สุพรหมธิดา พิษเพ่งนะครับ กระทุ่มล้มครับ คุณวรนันท์ ชัดวรนะครับทวีวัฒนาครับมาไกลนิดนึงครับ อันนี้คุณสมบัตินะครับ คุณสมบัติโอ้แต่จางมากครับคุณสมบัติสวนทิพย์สอง นามสกุล ยงประทีปนะครับ คุณศรีอารยานะครับบุญชู ครับถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยนะครับอยู่บางกระทึกครับใกล้ๆกันนี้เองคุณเรวดีจันประสิทธิ์นะครับบางกระทึกครับ ท่านสุดท้ายนะครับคุณ สานิชจันสมวงศ์นะครับอ้อมน้อยครับกระทุ่มแบนนะครับครับ20รางวัลนะครับ นะหม้อหุงต้มนะครับหม้อหุงต้ม20รางวัลนะครับ ได้ผ่านไปแล้วนะครับ เดี๋ยวพบกับช่วงถัดไปนะครับช่วงถัดไปจะเป็นการน้ำร้อน20รางวัลนะครับขอบคุณครับ ต่อไปเป็นการต้มน้ำนะครับ20รางวัลนะครับขอเรียนเชิญรองผู้จัดการนะครับ ของจริงครับไร่ขิงนะครับเชิญครับ ขออนุญาตนะครับ ชื่ออะไรครับ เดี๋ยวมานี้หน่อยจ้าไม่ต้องกลัวกล้องลูกคนเยอะ
ชื่อหลิงค่ะ
อ๋อชื่อลินนะครับมีผัวยังครับ
ยังค่ะ
อ๋อยังโสดนะทางบ้านได้ยินคงจะเศร้ากันน่าดูนะครับ ก็20รางวัลนะครับเป็น กาต้มน้ำไฟฟ้านะครับกาต้มน้ำไฟฟ้านะครับ บางท่านบอกเครื่องนะครับถามอะไรแบบนี้คนกันเองทั้งนั้นครับรู้กันหมดกันไส้ยันพุงนะครับไม่เป็นไรนะครับ ต่อเชิญครับเชิญเจ้าหน้าที่เตรียมพร้อมครับ โปรยเลยจ้าพร้อมกันนะครับนับกัน3 2 20ใบจ้าหยิบมาได้เลย20ใบหยิบมาก่อน พอก่อนจ้าพอก่อนโปรยแบบไปนะแหม อันนี้ก็โกยแบบน้ำพุตามมัวเลยนับมา เดี๋ยวทีละดูก่อนดึงมาให้ดูก่อนทีละใบครับ อันนี้หนึ่งใบที่หนึ่งโอเค ใบที่สองโอเค ใบที่สามก็โอเค ใบที่สี่โอเคแต่ใบที่สามไม่ได้ครับใบที่สามมันชื่อเล่นอีกแล้วขออนุญาตนะครับ เอาใบที่สี่ก่อน ใบที่สี่โอเค ใบที่ห้าโอเคครับ ท่าตลาด ไร่ขิง อ้อมน้อย ไร่ขิงสีอะไรได้หมดจ้าไร่ขิง อันนี้ไม่ได้จ้าอันนี้มาแล้วชื่อเล่น ไม่ได้จ้าไม่ได้จ้าเดี๋ยวลองนับให้หน่อยครับกี่รางวัลแล้ว อันนี้โอเคจ้าไร่ขิง กี่ใบแล้วครับพอก่อนจ้า ก็
10 11 จ้า
นะครับคนแรกเลยนะครับคุณทองคำ เกียรติทวีนะครับไร่ขิงครับคนแรกนะครับ
2 13
คนที่สองนะครับคุณไพบูลย์
4 15
แปลงชัยสงฆ์นะครับ
16
กระทุ่มล้มครับ
7 18
คนที่สามคุณน้ำทิพย์พุ่มแก้วนะครับท่าตลาดใกล้ๆกันนี่เอง
19 ซาวครับซาวใบ
คนที่สี่นะครับคุณ
ของ 20 งงครับต้องซาวใบ
ชุ
นะงงครับก็เดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังนะครับ
ชวิตลานะครับจันบำรุง ไร่ขิงครับอ่านผิดขออภัยด้วยนะครับ คุณพีนัทนะครับ
ธีรนัท
พีรนัทอ๋อเนี่ยพีรนัท ลันเกียรติดีนะครับกระทุ่มล้มครับ คุณสำรวยสร้างแก้วนะครับอยู่ไร่ขิงครับ คุณบุญชื่นนะครับ วรรณวงศ์สิรินะครับท่าตลาดครับ คุณอ้อยนะครับงามสัมพันธ์นะครับอันนี้คงเป็นชื่อจริงนะครับมีนามสกุลด้วยไร่ขิงนะครับคุณสุรินทร์บูรณานะครับ อ้อมน้อยครับ คุณสมหญิงนะครับขุนทรานะครับอยู่ไร่ขิงนะครับกี่ใบแล้วครับ
10 ใบค่ะ
10 ใบนะครับต่อไปคุณธนกรนะครับ เสนีวงศ์ณอยุธยานะครับ ตำบลไร่ขิงนะครับใบที่12นะ12คุณลนิตานะครับ ล้อมสมบัตินะครับกระทุ่มล้มครับใบที่13นะครับคุณเอกมลนะครับ บำรุงภักดีนะครับไร่ขิงนะครับใบที่14นะครับ คุณกฤตภพนะครับปิ่นบัวทองนะครับบางเตยนะครับ คนที่15คุณศิลุนี พีรพันธ์นะครับไร่ขิงนะครับคนที่16ครับคุณอุไรวันเสาะใสนะครับอยู่หอมเกตนะครับคนที่17ครับ คุณนิเลศนะครับนิเลศ เดช จินดาครับ อยู่ บางช้างครับบางช้างนะครับ สัมภาษณ์นะครับ17นะครับคุณสุริพร พันบุปผานะครับไร่ขิงครับคนที่18คุณขวัญเรือน สอนพวงนะครับไร่ขิงครับ คุณ สุดท้ายท่านสุดท้ายนะครับคุณสมศรี นะทำพุทธสงฆ์นะครับไร่ขิงครับวันนี้ไร่ขิงได้เยอะมากนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับกับ กาต้มน้ำไฟฟ้า20รางวัลนะครับ20รางวัลนะครับเดี๋ยวพบกันในช่วงถัดไปนะครับขอบคุณครับ พบกับช่วงที่4นะครับเป็นหม้อไฟฟ้าอเนกประสงค์20รางวัลนะครับ สีแดงๆอย่างเงี้ยครับ อันนี้ทำชาบูได้นะครับต้มกินได้นะครับเหมาะสำหรับ2ท่านนะครับ ช่วงเศรษฐกิจแบบนี้เอาอย่างนี้ไปทานนะครับช่วงนี้ก็ ยังไม่ต้องใส่มามากก็ได้ครับปลายเดือนค่อยใส่นะครับช่วงนี้ยังงดไปก่อนช่วงนี้กินวุ้นเส้นไปก่อนนะครับ ก็20รางวัลนะครับเดี๋ยวเรามีครอบครัวน่ารักน่ารักมาช่วยเราจับฉลากนะครับเรียนเชิญเลยจ้าช่วยลุงทำมาหากินลูก มายืนครับมายืนเรียงกันเลยครับ4ท่านนะครับ4ท่านนะครับเดี๋ยวเจ้าที่โปรยนะครับลุงนับแล้ว รบกวนก็จับได้เลยนะครับโทษนะครับขอถามนิดนึงก่อนมาซื้อของบ่อยไหมครับ
บ่อยค่ะ
บ่อยจะมาซื้ออะไรครับ
นม
เมื่อกี้ลุงเห็นพ่ออ้อมนี่คนไหนใส่คนนี้หรือคนนี้
คนนี้ค่ะ
อ๋อไม่ใช่คนนี้เหรอ โอเคครับ อันนี้เราลง YouTube นะครับไลฟ์สดของร้านด้วยนะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับเพจร้านทุกสาขาแล้วก็ช่อง YouTube เหน่งซุปเปอร์ถูกกว่านะครับขอบคุณนะครับน้องที่โปรยจ้า นับพร้อมกันนะครับนับพร้อมกัน เจ้าหน้าที่โปรยจ้าเจ้าหน้าที่3 2 1 20ใบจ้าจับได้เลยคนละ5ใบครับคนละ5ใบถุงหน่อยก็ได้จ้า พอก่อนนะครับพอก่อนขออนุญาตขอลุงดูก่อน ของคุณแม่กับตัวเล็กมาให้ลุง ถ้าเป็นชื่อเล่นขออนุญาตนะครับไม่ให้อันนี้ชื่อเล่นอีกแล้วไม่ได้นะครับ1ใบ นะครับอันนี้ คนที่ มาครับคุณเมย์มาด้านนี้คุณเมย์มาข้างนี้ ช่วยดูหน่อยอันนี้ใบที่1นะครับ
ฟังทำอะไร
ใบที่2ครับ
กูนั่งกันไม่ได้เยอะ
วันนี้ใบที่3ครับวันนี้ไม่มีใครซ้ำเลยครับ ใบที่4ครับ ใบที่5ครับ ใบที่6ครับ ใบที่7ครับ ใบที่8ครับ ใบที่9ครับ มาครับมา อันนี้ไม่มีนามสกุลนะครับขออนุญาตนะครับเพราะมันตรวจไม่ได้เลยไม่รู้จริงไม่จริงนะครับ ใบที่10ครับ อันนี้ไม่เอานะครับอันนี้ไม่มีที่อยู่ไม่มีอะไรเลย ใบที่11นะครับ อันนี้มีแต่เบอร์โทรมาให้นะครับไม่มีนามสกุลอะไรมาให้เลย ใบที่12ครับ อันนี้ไม่ได้นะครับอันนี้ไม่ได้ ใบที่13ครับ อันนี้ก็ไม่ได้นะครับ14ครับ ใบที่15ครับ ใบที่16ครับ ใบที่17ครับ ใบที่18ครับ ไปที่19จ้า โอเค20จ้า นะครับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับที่ร่วมกับร้านเหน่งซุปเปอร์ในการจับรางวัลนะครับเดี๋ยวขออนุญาตลุงขออนุญาตมอบนมให้หนึ่งลังนะครับไว้ให้น้องทานนะครับ ขอโชคดีเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่จากเหน่งซุปเปอร์นะครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับ ระวังหัวลูกระวังหัวขอบคุณนะครับ เชิญเลยครับขอบคุณนะครับ เดี๋ยวพบกับช่วงถัดไปนะครับเดี๋ยวจะประกาศให้ทราบนะครับว่ามีรายชื่ออะไรบ้างขอบคุณครับ นะครับก็ท่านแรกนะครับคุณ กาญจนา บรมวงศ์นะครับอยู่ไร่ขิงนะครับ ท่านต่อไปครับท่านที่สอง คุณอภิสิทธิ์นะครับ สุนทรสถิตใจนะครับ อันนี้อยู่อะไรเรียบคลองทวีวัฒนานะครับ ตอนแรกก็ตกใจนะครับนึกว่าคุณอภิสิทธิ์ ตกใจนึกว่าส่งด้วย ต่อไปคุณกองแก้วผู้แก้วนะครับ อยู่ ตำบล วังเย็นนะครับนครปฐมนะครับอำเภอเมือง คุณชุติกานะครับหมื่นนาคนะครับตำบลไร่ขิงนะครับ คุณอำรอดนะครับหน่อแสงนะครับ ตำบลไร่ขิงนะครับชื่อนี้คุ้นมากนะครับเหมือนปีที่แล้วก็เหมือนจะมีได้นะนามสกุล คุณ สุดารัตน์นะครับทับแอนนะครับไร่ขิงนะครับ คุณปรีชา พรหมณีหรือเปล่าน่าจะใช่นะไร่ขิงนะครับ30คุณขวัญเรือน ดอนพายนะครับไร่ขิงครับ แล้วก็คุณ ภริดานะครับพันเพ็งนะครับกระทุ่มล้มครับ คุณ ธารารัตน์ ทิพย์มนนะครับ กระทุ่มล้มครับ คุณจุฑามาศนะครับปันทู ทวีผลนะครับพุทธมณฑล6นะครับ นันชลิดานะครับกิ่งคำไร่ขิงนะครับ คุณศิรวิทย์ แก้วสว่างนะครับไร่ขิงนะครับกี่ใบแล้วครับรบกวนนับหน่อย คุณพี่ไลลักษณ์วัชระนะครับไร่ขิงครับ15นะครับคุณจุรีรัตน์ เทินสเกตนะครับอ้อมน้อยครับ16คุณนฤมลนะครับ เอม โอ เอฟโอรสหรือเปล่าครับ ท่าตลาดครับ คุณณัฐวรรณสุรเกียรติ พินโยนะครับไร่ขิงครับ คุณธัญลักษณ์นะครับโชติ ประเสริฐนะครับ คุณบุญรอดนะครับ สมานพร้อมครับ9แล้วใช่ไหมครับ20ท่านสุดท้ายนะครับคุณสัตยานะครับเลิศศรีดา นะครับอยู่บางเตยนะครับ ก็ผ่านไปแล้วนะครับกับ นะครับ20รางวัลนะครับหม้ออเนกประสงค์แบบนี้ 20รางวัลนะครับ เดี๋ยวพบกันในช่วงถัดไปนะครับขอบคุณครับ ครับพบกับช่วงที่ 5นะครับช่วงที่5นะครับหม้อหุงข้าวไฟฟ้า4รางวัลนะครับตอนนี้เลย4รางวัลหม้อหุงข้าวไฟฟ้า นะครับนี่เลย1 2 3 4มิซูชิต้านะครับ4รางวัลด้านนี้รางวัลเราอลังการงานสร้างมากนะครับ เยอะมากนะครับสำหรับไร่ขิงนะครับก็เดี๋ยวขอเรียนเชิญลูกค้าร่วมจับกับเรานะครับ เชิญครับน้องๆเตรียมตัวโปรยจ้า ตัวโปรยโปรยจ้าโปรย มายืนฝั่งนี้จ้ายืนฝั่งนี้จ้า คุณเมธยืนฝั่งนี้จ้า เดี๋ยวโปรยไปก่อนนะครับโปรยไปก่อนนะครับ4ใบนะครับ4ใบหยิบได้เลยนะครับ4ใบจ้า4ใบเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปไหนนะเดี๋ยวแจกของก่อน1 2 3เอาโปรยเลยครับ4ใบ สูงหน่อยก็ได้ลูกโอ้ พอแล้วครับพอแล้ว4ใบครบหรือยัง4ใบนะครับขออนุญาตตรวจนิดนึงนะครับว่าใช่ไหมใบแรกไม่ได้นะครับเป็นชื่อเล่นนะครับ ใบที่2โอเคใบที่3โอเค ใบที่โอเคขออีกใบนึงครับขออีกใบสีอะไรก็ได้จ้าหยิบได้เลย นะครับ มีหย่อนไหมครับ
คะ
มีหย่อนไหม ยังไม่ได้หย่อนเลยโอเคเดี๋ยว รับนมไปทานก่อนนะครับครับโชคดีปีใหม่นะครับผมครับ เดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังนะครับก็ คนแรกนะครับคุณปราณีเร่งมีสีสุขนะครับ เร่งมีสีสุขนะครับอยู่ไร่ขิงครับ อันนี้หม้อครับหม้อหุงข้าวนะครับต่อไปคุณอนุชิตนะครับวิวัฒน์วิทยานะครับอยู่อ้อมใหญ่นะครับ คุณดวงพรชำนาญวาดนะครับ อยู่ตลาดกระทุ่มแบนนะครับ คุณวีรวรรณชูสุวรรณนะครับท่าตลาดสัมพานนะครับหมดไปแล้วกับ นะฮะ4รางวัลนะครับ4รางวัลเป็น หม้อหุงข้าวนะครับ4รางวัลครับจากร้านเหน่งซุปเปอร์นะครับเดี๋ยว พบกับ ช่วง ที่6นะครับจะเป็นกระติกน้ำร้อนอีก4รางวัลนะครับขอบคุณครับ ครับก็ นะครับรางวัลตัดไปนะครับ รางวัลเป็นรางวัลสุดท้ายแล้วนะครับ เครื่องบดไฟฟ้านะครับเครื่องบดไฟฟ้า4รางวัลนะครับ4รางวัล นะครับ4รางวัล เป็นแบบไหนบางคนอยากรู้นะครับ4รางวัลนี่เลย นี่เลย4รางวัลนะครับ1 2มันมีอีกนะครับแต่ผมวางทั่วกันหมดนะครับ4รางวัล นะครับบดไฟฟ้าอย่างดีเลยนะครับ1 2 3แล้ว4 4อยู่นี่นะครับอย่างดีเลยนะครับอย่างดีแหมมันหยิบยากกลัวถล่มนะครับไม่กล้าหยิบนะครับก็ ช่วงสุดท้ายของการจับรางวัลแล้วนะครับเดี๋ยวเชิญนะครับ ผู้จัดการสาขาและหญิงนะครับมาร่วมจับรางวัลกับเรานะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีนะครับก็เหนื่อยไหมครับปีนี้
เหนื่อยค่ะ แต่สู้ค่ะ
โอเคชัดเจนนะครับชัดเจนนะครับคำถามเดิมที่เคยถามตลอดเวลานะครับ มีผัวหรือยังครับ
สวยๆอย่างนี้นะคะ ไม่น่าถามนะคะคำถามนี้
ไม่น่ารอดนะครับ
ค่ะ
ไม่อยู่ยาวมาได้นะครับไม่น่ารอดนะครับก็ เดี๋ยวฝากจับรางวัลด้วยนะครับแล้วก็อยากจะ น้องๆเตรียมพร้อมเลยนะครับเดี๋ยวจับรางวัลทั้งหมด4รางวัลนะครับมา เชิญครับเชิญ ท่านผู้เฒ่าเต่าเชิญครับเชิญ อ้าว3 2 1เอาอลังการเลยผู้จัดการจับแล้วเดี๋ยวเงินเดือนไม่ขึ้นนะเว้ย
อ้าว อีกทีนึงอีกทีนึง เอาอีกเอาอีกเอาอีกโอเคค่ะ
ตายละ
อีกใบหนึ่งค่ะ ขออีกใบหนึ่ง
อย่าเยอะเพื่อนน้องๆปวดหลังละ
ขออีกใบหนึ่ง
อ๋อ
ได้แล้วนะคะ
มาครับมาอ่านเลยก็ได้อ่านเลยอันนี้ขออนุญาตนะครับอันนี้ไม่ได้นะครับมีแต่ชื่อขออีกใบครับ ขออีกใบครับขออีกใบอันนี้ได้หมดนะครับขออีกใบ บางทีไม่มีชื่อนะครับ
ได้แล้วค่ะ
อ่าน อันนี้ก็ไม่ได้ครับอันนี้ก็ไม่ได้ครับอันนี้มีแต่ชื่อนามสกุลไม่มี มา ครับท่านแรกนะครับท่านแรกคุณ ทยากรใช่ไหมทยากร ภูมิการนะครับอยู่ตำบลไร่ขิงนะครับ
ค่ะ
คุณศรีสุวรรณ เอี่ยมปานนะครับไร่ขิงจ้าไร่ขิงนั่นเลย คุณพี พัฒรพีแซ่ลิมนะครับไร่ขิงครับโอ้ไร่ขิงหมดเลย รางวัลสุดท้ายเป็นไร่ขิงหมดเลยนะครับคุณชนิดา ศรี วาลัยกุลนะครับอยู่ไร่ขิงนะครับก็ หมดไปแล้วนะครับกับรางวัลกับร้านซุปเปอร์สาขา ไร่ขิงนะครับ ทั้งหมด รางวัลเราเยอะมากนะครับด้านหลังเยอะ
76 รางวัล
76รางวัลเราเยอะมากนะครับเยอะมากนะครับ ก็ในช่วงเทศกาลปีใหม่นะครับทางร้านซุปเปอร์ขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ ที่อุดหนุนร้านเรานะครับช่วยเหลือร้านเรานะครับร้านคนไทยด้วยกันนะครับมาตลอดนะครับในปี 2564 นะครับหวังว่าปีนี้ 2565 เรายังรักกันเหมือนเดิมนะครับ ขอขอบคุณนะครับจากร้านเหน่งซุปเปอร์สาขาไร่ขิง สวัสดีครับพบกันในร้านถัดไปนะครับผมครับ
ค่ะ
เหนื่อยจังวะ มีอะไรสดชื่นสดชื่นปะเนี่ย
โอ้ย น้ำเหน่งนี่จะกินนี่ไม่กินดีวะไม่เคยกินเลย จะสดชื่นมั้งวะ โอ้โหเอ้ย โอ้ย
น้ำดีๆไม่กินเดี๋ยวผมกินเอง เดี๋ยวรอก่อน กินแล้วเป็นไงเนี่ย ไอ้สดชื่น มันดีจริงๆของเขาเนี่ย
เฮ้ยพี่ได้ผมลองหน่อยดิ สดชื่น เฮ้ยพวกมึงโม้เปล่าวะมาลองดิ เฮ้ยสดชื่น